ตีคอร์ดด้วย ปิ๊กกีตาร์แบบนี้ กับใช้ มือดีดเลย เสียงมันต่างกันอย่างไรนะฮะนะครับแล้วมันมีข้อดีข้อเสียกันอย่างไรนะฮะ โอเคมาเลยนะครับผมถูก ถามมาเยอะนะครับโดยเฉพาะลูกศิษย์ผมหลายคนบอกว่าอาจารย์ครับผมใช้ปิ๊กไม่ถนัดอย่างเงี้ยผมใช้ปิ๊กไม่ถนัดผมจะขอใช้มือดีดได้ไหมดีดตีคอร์ดได้ไหมอย่างเช่นตีคอร์ดอย่างเงี้ยใช้ปิ๊กก็ ใช้ปิ๊กใช้มือดีดแทนนะครับก็บางคนก็เลยจะใช้แบบอย่างนี้ครับเหมือนเราจับปิ๊กแล้วก็ดีดไปอย่างนี้ นะครับ เสียงมันแตกต่างกันอย่างไรเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องมาลองฟังกันเลยนะครับวิธีที่ดีที่สุดในการที่เราจะ รู้ว่ามันดีไม่ดียังไงก็คือต้องลองทั้งสองแบบนะฮะโอเค ผมจะลองตีคอร์ดสักชุดหนึ่งอย่างเช่นคอร์ด G อย่างนี้นะครับด้วยปิ๊กก่อนเลยนะปิ๊กก่อนตีด้วยปิ๊ก อันนี้ที่เสียงปิ๊กใช่ไหมโอเคทีนี้ผมวางปิ๊กไว้แล้วผมใช้นิ้วดีดปกติผมก็ใช้นิ้วดีดอย่างนี้นะโอเคโดยส่วนมากคนที่เขาใช้กันก็คือเขาจะจับเหมือนปิ๊กนั่นแหละแล้วก็ใช้ตัวส่วนบริเวณนี้ดีดลงไป เห็นไหมครับนี่คือเสียงปิ๊กไอ้นี่คือเสียงนิ้วนะครับฟังกันอีกทีเสียงปิ๊ก ต่อไป เสียงนิ้วนะครับ ดีดนะครับ โอเค ลองฟังกันดูนะครับว่าเสียงมันต่างกันยังไงนะฮะ นะครับเนี่ยคุณเห็นข้อแตกต่างกันแล้วใช่ไหมครับโอเคแล้วลองแบบตีคอร์ดอีกแบบหลายๆแบบดูก็ได้ลองแบบอย่างนี้ดูนะครับตีคอร์ดในนะ อันนี้คือตีด้วยปิ๊กนะครับต่อไปก็จะตีคอร์ดด้วยนิ้วเหมือนเดิม นะครับ เสียงที่ได้ฟังดูซิว่ามันแตกต่างกันยังไงนะฮะนะครับเนี่ยนะครับเราลองฟังกันแล้วเปรียบเทียบกันดูแต่ที่ผมจะมีบทสรุปที่ตอนท้ายนะครับคือสมมติว่าเราตีคอร์ดด้วยชุดหนึ่งด้วยปิ๊กอย่างนี้นะ นี่คือเสียงปิ๊กนะครับต่อไปเสียง นิ้วนะครับ ถ้าคุณฟังดูดีๆนะครับอันนี้คือเสียงนิ้ว บทสรุปของผมก็คือถ้าเราตีคอร์ดด้วย pick เนี่ยนะครับตีคอร์ดด้วย pick เนี่ยเสียงมันจะคมชัดกว่า แต่ถ้าเราตีด้วยนิ้วเนี่ยนะครับเสียงมันจะทุ้มลง เห็นไหมคุณได้ยินความทุ้มของมันไหมเสียงมันจะไม่คมชัดเท่ากับ pick แค่นั้นเองนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราตีด้วยนิ้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ผิดอะไรเพียงแต่ว่าเสียงมันอาจจะไม่คมและพุ่งออกมาเท่ากับการใช้ pick นะครับนั่นคือ จุดแตกต่างระหว่างการตีคอร์ดด้วยใช้ pick กับนิ้วส่วนที่1ส่วนที่2ก็คือมันจะมีข้อเสียบางอย่างครับถ้าเราใช้ pick เนี่ย สิ่งที่สัมผัสกับสายกีตาร์ของเราก็คือ pick ใช่ไหมเพราะเราดีด แต่ถ้าเราใช้นิ้วเนี่ยโอ้โห เราใช้นิ้วเนี่ยเราก็ส่วนที่เราสัมผัสกับสายกีตาร์ของเราก็คือนิ้วของเราหรือเล็บของเราเนี่ย ตีไปนานๆก็อาจจะเจ็บนิ้วได้นะครับเหมือนกันนึกออกไหมฮะซึ่งถ้าเราจะตีให้มันดังขึ้นเราก็ต้องตีให้แรงขึ้นอันเนี้ยข้อเสียทำให้เราเจ็บนิ้วเหมือนกันนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะมีข้อดีข้อเสียที่ต่างกันไปสำหรับเรื่องของการตีคอร์ดแบบนี้นะครับบทสรุปของผมก็คือ จะตีคอร์ดด้วย pick หรือนิ้วดีจริงๆได้ทั้งสองแบบนะครับแต่ ผมจะให้ลูกศิษย์ฝึกในสิ่งที่เขาไม่ถนัดถ้าเกิดเขาไม่ค่อยใช้ pick เท่าไหร่ไม่ค่อยฝึกใช้ pick ในการตีคอร์ดเลย ซึ่งผมพบบ่อยๆมากดังนั้นคุณก็ต้องลองฝึกใช้ pick ดูครับ จะได้มีการเรียนรู้เพิ่มขึ้นและทำได้หลายๆแบบไงครับนึกออกไหมฮะอันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างการตีคอร์ดใช้ pick และใช้นิ้วตีนะครับโอเคนะครับลองฟังลองวิเคราะห์กันดูแล้วกันนะครับว่าคุณชอบตีคอร์ดด้วยใช้ pick หรือว่าใช้นิ้วนะครับยังไงลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ